กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองแข็งแกร่งคันใหญ่บึกบึนนะคะ ราคาเบาๆค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น mazda BT ห้าสิบ pro ค่ะ รถกระบะมือสองปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสอง ค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นภายในสบะสะอาดดี ส่วนด้านหลังกระบะใส่แครี่บอยค่ะ วิ่งงานได้นะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ สะดวกนะคะทานสภาพสวยด้วยค่ะ รถมีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่อำเภอ นาแก นครพนมนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจนัดดูรถทดลองขับไปดูตัวจริงนัดหมายล่วงหน้า ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ admin เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ